เจ๊เป็นไง
เย
โอ้
้
ย
45 45 45
แสนแตกเลยวะเจ๊
แสนแตกเอ
ผู้ใดมาบ้อกผู้ใดมาบอก
ย ปูมากกระซิบ
ปูมากระซิบ
แมน
สิตัว
ปูพยาเคก
ได้ยักบาทได้ยักบาทแสนแตก โอ้เอาพี่น้องพี่น้อง
อย่าบอก
สวัสดีครับเจ๊แดง เป็นจังไงเจ๊ได้ข่าวว่าลำลำรวยๆตรงวันเนี่ย
ดีค่ะ เอ้า รวยแล้วเนาะฝันดี
ป้าดผู้ใดผ่านมาทางนี้นะพี่น้องเด้อทาง YouTube สายฝนเฮงๆเนาะเห็นคลิปเจ๊แดงเมื่อนั้นไปออกอยู่ลานถ้ำพญานาคเนาะ เจ๊แดงฝันว่า จึงไดก่อน
ความฝันแม่นบ่ อัน เห็นเพิ่นออกอัน ช่องต่างๆแม่นบ่อัน
ทาง YouTube ทาง
หิ
TikTok ก็ติ
นกลายเป็นหัวงูเห็นไหม ก็เลยคิดแบบว่ามีความรู้สึกว่าคือจังอยากไปไหว้เพิ่นนั่นแหม
มีความรู้สึกอยากไปไหว้เพิ่น เพิ่นเป็นอิหยังเป็นแม่นพญาเขตบ่
เพิ่นว่าเป็นพญานาคแต่ว่าเพิ่นตั้งชื่อว่าพญาเค เพราะว่าชื่อเพิ่นอาจจะมีจริงๆอาจจะบ่แม่นชื่อนี้แต่เพิ่นพอเพิ่นเกิดอยู่แหล่งอำเภอเขกน้อยเพิ่นเลยเป็นพญาเขกจังซี่นะ
แต่ว่า พญาเขตก็ติ
แม่น
เจ๊แดงก็เลยอยากจะไป
อยากไปกราบเพิ่น
อยากจะไปกราบเพิ่น
แต่ว่าตอนสวดมนต์นี่ก็เวลาอันนั่นก็ระลึกถึงเพิ่นเด้ ระลึกถึงเพิ่น หรือว่า <coughs> ในจุดนี้ก็บ่ฮู้เด้อ พ่อวันนี้ ว่าคิดว่าอยากไปไหว้เพิ่นก็เลยว่าเจ้าของบ่มีเงินแม่นบ่ ก็เลยอธิษฐานปู่เอ้ยลูกอยากไปไหว้ปู่ ลูกอยากเอาพวงมาลัยไปไหว้ปู่แต่ลูกบ่มีเงิน ถ้าลูกมีโชค จักแสนหนึ่งลูกสิเอาพวงมาลัยไปไหว้ปู่99พวง
99พวง
แม่น
บอกในฝันนี่บ่
บ่อธิษฐา
อธิษฐานไว้
นแล้วเห็นเพิ่นออกช่องต่างๆน่ะนะ
อืม
ก็เลยคิดอยากไปไหว้เพิ่น
อืม
คิดอยากไปไหว้เพิ่นก็เลยบอกว่าปู่ ผู้ขานี่อยากไปกราบไปไหว้ปู่สักเทื่อนึงแต่ว่าเงินมันบ่มีว่ามันอยู่ไกลแม่นบ่
อืม
ต้องเสียค่าน้ำมันไปจังซี่นะ
อืม
ก็เลยบอกว่า ลูกสิมีวาสนาบ่ ถ้าลูกมีวาสนาอีหลีนี่ ก็ขอให้ลูกได้เงินจักแสนหนึ่ง ลูก สิซื้อพวงมาลัยไปไหว้ปู่99พวง บัดนี้พ่อยามมื้อเว้นมานอนเว้นพี่น้อง
นอนกลางเว้น
แม่น นอนกลางเว้นนอนกลางเว้นบัดนี้จักจะ เฮาไปยืนสะพานสะพานนั่นเหมือนกับที่เพิ่นถ่ายออกมาเลย
อืม
ที่เพิ่นทางช่องต่างๆที่เพิ่นไปทำการน่ะถ่ายออกมาเป็นแบบนั้นเลยไปยืนอยู่สะพานแต่บ่ได้ลงไปหาเพิ่นเด้
ในฝันน่ะ
แม่น
โอ้ แสดงว่าได้ไปหาเพิ่นในฝันตัวเนี่ย
ยืน ยืนแต่มันบ่ฮอดเพิ่นแหมความหมาย
บ่ฮอดเพิ่น
แม่นอยู่เทิงสะพานอยู่เทิงถนน
ไปยืนอยู่เทิงสะพาน
แม่นพอไปหาเพิ่นมันต้องลงไปแม่นบ่ต้องลงไปอีกจั่งสิฮอดเพิ่นต้องย่างเข้าไปลึกจั่งสิฮอดเพิ่นจั่งซี้นะแต่อันนี้
แม่น อืม
เพราะว่า เฮาบ่ทันได้ไปเพราะว่านำยังทันได้อิหยังเพิ่นก็เลยให้ไปเห็นแค่นั้น
อืม
ทันได้ไปเห็นแค่อยู่สะพานซื่อๆมีเสียงมากระซิบพี่น้อง
อืม เสียงมากระซิบแต่บ่ได้ฮ้องบอกแม่นบ่
เสียง เป็นผู้ชายเด้ บ่เสียงเหมือนกับเว้ากันไปจั่งซี้แต่เสียง
เว้ากันไป
เขามา
อืม
ยืนอยู่ผู้เดียวเด้
ยืนอยู่ผู้เดียวอยู่เทิงสะพานน่ะ
แม่นบ่มีไผเลยอยู่ในหั้นบ่มีไผจักคนแม้แต่ไผสิเดินผ่านมาจั่งซี้บ่มี
อื ม
แม้แต่เป็นถนนน่ะไม่มีรถเลยบ่มีรถสักคันบ่มีผู้ใดจักคนเลย
แม่
ยืนอยู่ผู้เดียว
อืม
บัดนี้ก็เลยเสียงมันก็สิแม่นกระซิบก็แม่นเนาะเสียงมันผ่านหูเป็นเสียงผู้ชายแต่ว่าเหลียวไปแล้วบ่มีผู้ใด
เสียงผ่านหูอืม อา
เสียงผ่านหูเพิ่นว่าเสียงผ่านหูซะเนาะเพราะว่ามันบ่มีผู้ใดแหมแต่ว่าเสียงคนเว้านำก็บ่แม่น
แม่น อืม
เพราะว่าในนั่นน่ะมีตัวเองยืนอยู่คนเดียว
แต่
แม่น
อืม
เพิ่นบอกว่า584
584อืมเจ๊แดง สะดุ้งตื่นเลยติบัดนี้
เพราะว่า584เราก็สะดุ้งเลยเพราะว่าตกใจแม่ยืนอยู่
อืม
เฮากำลังคิดหยังเพิ่นๆยืนอยู่สะพานเนาะก็บ่คิดว่าสิมีหยังรถก็ไม่วิ่งคนก็ไม่เดินนี่แหม
อืม อืม ก็เลยคิดว่า
จั่งใดก็แม่นเป็นพญา
จั่งใดก็แม่น
แม่น
เพิ่นมาหาคักๆแม่นบ่
แม่นวันที่5เจ๊แดงฝันวันที่5จำได้
อืม อืม
ขึ้นใจเลย
ติ
วันที่5อุ้ยฝันวันที่5ยามมื้อเว้น
อืม คือว่ามาส่อความฝันเทิงขนชิงลุกติ
ห้องสิไห้พี่น้อง
นี่
ห้องสิไห้น้ำตาก็
อืม
สิออกขนคิงก็ลุกตะขนาดเว้าในขณะนี้ก็เป็นพี่น้องว่าแต่เว้าถึงเพิ่น
อืม ติ ขนชิงลุกยาวๆเลยแม่นบ่
แม่นว่าแต่เว้าถึงเพิ่นนี่มาโลด มีอาการแบบขนคิงลุกอีหยังซี้แหม
แต่ว่าเสียดายเนาะเจ๊แดงบ่ได้พอสามตัวเนาะ
ถ้าได้3ตัวสิได้เงินเป็นแสนอยู่พี่น้อง
ได้สองตัวแค่นั้นบ่เจ๊
ได้2ตัวมันไปออกทางหน้าถ้าแม่น
เออ อืม
มาทางหลังจังได้ก็ได้เงินแสนพอทางหน้ามันเป็น845หรือ548ไหมทางหน้าลอตเตอรี่รางวัลที่1นั่นไหม
เออ อืม เจ๊แดงก็เลยได้54
ได้54ได้2ตัว
5445
บ่ถึงแสนพี่น้อง
แต่ว่าก็สิไปคือกันบ่
แต่ก็ไปคือเก่า
เอาคันผู้ใดมีใจให้ตามเจ๊แดงไปบ่
ตามเจ๊แดงไปเด้อบัดนี้เจ๊แดงสิให้เพิ่นบอกตรงๆเลยเด้อปู่เจ๊แดงก็สิวางซี่พี่น้องโอ๊ย
เจ๊สิไปหยังก่อน
ไปหาเพิ่น
ไปหาเพิ่นวันเมื่อใด
วันจันทร์
วันจันทร์
แม่น
สิไปขอเพิ่นฮอดที่เลยบ่เจ๊
สิไปขอฮอดทีเลยบัดนี้
นี่
สิเอาสามตัวเลย
สิเอาสามตัวเลย
แม่น อุ้ยพี่น้อง
สิไปขอเพิ่นฮอดที่เลย
พี่น้องเบิ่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 งเห็นบ่
คนชิงลุกเลยบ่เจ๊
แม่นบ่ฮอดเพิ่นนี่คนชิงลูกรถ
นี่ เนี่ยเอา FC ผู้ใดติดตามเจ๊แดงอยู่เนาะ
อันนี้ เด็กไทยอยู่คน
ผู้ใดติดตามเจ๊แดงอยู่ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะ
แต่ว่าออก YouTube เพิ่งออก ของส่องสายฝนเฮงเลย
สายฝนเฮงๆก็ออก
อันนี้ครั้งแรกนะ
ด้วยกัน
ใช่ไหม
ครั้งแรกครั้งที่สองเลย
อ๋อครั้งแรกอะอ๋อโอ
ออก้แล้ว แต่ว่าเจ๊แดงก็ได้มาสองตัวเนาะ
เออ
บัดนี้เจ๊แดงสิไป ขอเพิ่น คันบ่ได้อยู่หันก็ให้เพิ่นมาเข้าฝันอีกเนาะ
แม่น
ให้เพิ่นมากระซิบอีกเนาะ
ก็สิไปหาเพิ่นเพราะว่าได้ค่ารถแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ถึงแสนเสียมันถึงแสนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ แต่ก็สิเอาพวงมาลัยไป
ไปไหว้เพิ่นคือเก่า
ถวายเพิ่นคือเก่าเนาะ
แม่นเพราะว่าได้เว้าแล้ว
เอาอันนี้คือฝาก FC ไว้เนาะให้กดติดตามไว้
ค่ะพี่น้อง สิเบิ่งหลักฐานบ่เพื่อพี่น้องบ่เชื่อเดี๋ยวเอาหลักฐานมาให้เบิ่งเดี๋ยวหลักฐานเบิ่ง
เออ มีบ่ เอาเจ๊ขอเบิ่งแหน่ว่าหลักฐานมีไสบางคนว่าบ่เห็นว่าซั่นว่า
อันนี้หลักฐานเนาะค่ะ
บางคนว่าบ่เห็นแต่ว่าก็เข้าไปเบิ่งใน
ค่ะ
Facebook แอป สีฟ้าก็ได้เนาะ
ค่ะพออยู่ช่องเจ๊แดง ไอ้ฟ้าใสพารวยน่ะโค้งสุดท้าย ตัวนี้เลยที่คัดสรรให้
ก็บอกคือกันบ่ ครับ
นี่โค้งสุดท้ายที่ฟ้าใสพารวยอยู่
ครับ
Facebook นะคะ
ครับแอปฟ้านะครับผม
ค่ะนี่ค่ะ
แอปฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม
ค่ะนี่แหละที่ว่าให้โค้งสุดท้าย
นี่คือ ครับ
ก็ยังย้ำตัวเดิม
ครับเอาพี่น้องกดรอไว้วัน
ค่ะ อีกรอเพิ่นเขาฟันก่อนเดี๋ยวไปบนมาก่อนไปหาเพิ่นมาก่อน
ครับก็ติดตามไปกันแล้วกันเนาะ
กดรอไว้พี่น้องเพิ่น
กดรอไว้นะครับผม
เบิ่ง 5 งวดแล้ว
ครับเสียงกระซิบเนาะเจ๊เนาะ
แมน
ครับ
ลด1 งวดงวดบางหันมันนี่มาต่ออีกแต่ว่างวดนี้เป็นงวดแรกก็ว่าได้
ครับ
เพราะว่าเคยเข้ามา4 งวดงวดที่5ก็หลุดเนาะนี่งวดที่6มาเข้าอีกพี่น้อง
ครับ
ต่อไปอีกได้บ่ได้เป็น 4 งวดบ่เด้
เอากดรอไว้พี่น้องขอบคุณเจ๊แดงหลายๆครับมื้อนี้ครับผมสวัสดีครับ
แมน จ้า